ถ้าคนคุยไม่ชัดเจน ลองชวนมากินหมูกระทะ 199 ดูนายน้อยหมูกระทะสาขาอ้อมน้อยทั้งรสชาติและโต๊ะนั่งถึง
ที่ ชัด
250 โต๊ะถ้ายังไม่ชัดเจน
แต่
เพิ่มเป็นแบบ VIP 319 เป็นโซนซีฟู้ดทะเลขึ้นมาไว้บนบก
ยก
ทั้งปูหมึกกุ้งและหอยสดๆ แบบนี้เลยกันแบบสดจริงอะไรจริง
แกะ
เติมกันได้ไม่ยั้ง เติมกันตลอดเวลาแบบไม่ต้องกลัวหมด ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องรอ เดินไปตักบาร์หมูเนื้อสไลด์แบบน่ากินสุดๆ เติมของอยู่ตลอดไม่ต้องกลัวขาดมือและนี่ค่ะ ขนมจีนและของกินเล่น แต่รสชาติเนี่ยอร่อยแบบจริงจัง เมนูคือเยอะมากที่ตกใจนั่นก็คือ พนักงานที่นี่ขยันมากของยังไม่ทันหมดเอามาเติมแล้วเติมไวมาก ถ้า 199 มีหอยแมลงภู่ตัวใหญ่และของทอดแบบนี้ค่ะ เติมตลอดเวลาของทอดนี่นับได้ประมาณ
ของ
5 อย่างนะน่ากินมากแจนเนี่ยลุกเติมไปหลายรอบเลยร้านนี้เขามีแบบเตาแบบเดิมๆก็มีหรือจะเป็นปิ้งย่างเอาไว้ย่างของทะเลซีฟู้ดและแบบที่ 3 เป็นแบบชาบูน้ำดำและน้ำใสกันได้แบบจุใจทั้งของทะเลแล้วก็หมูเนื้อสไลด์เหมือนจะคัดไซส์มาด้วยมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยน้ำจิ้มของร้านนี้ก็เด็ดสุดสูตรต้นตำรับเฉพาะของร้านนายน้อย
ตัก ทั้ง
หรือจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บซีดถึงใจ รสชาตินี่เข้มข้นสุดๆร้านนายน้อยหมูกระทะสาขาอ้อมน้อยอยู่ถนนเพชรเกษมตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครให้บริการตั้งแต่
เปิด
4 โมงจนถึงตี 2 แบบบุฟเฟ่ต์ซะด้วยนั่งกันแบบยาวๆ
เป็น
ไม่จำกัดเวลาทางเดินของเขาสิทางเดินกว้างมากคนเยอะแค่ไหนก็นั่งสบาย
และดู
อิ่มแล้วอย่าลืมปิดท้ายด้วยไอศครีมแสนอร่อยและยังมีของหวานรวมมิตรและอื่นๆอีกมากมาย แวะเลยอร่อย